ทุกคนเราอยู่ที่ Coffee de Train ทุกคนจ๋าอีกสัก อี พี หนึ่งเนาะอร่อยมากข้าวซอยเขาแบบเนื้อนุ่มแล้วก็นี่คือที่ได้ชื่อว่าเป็นซุปที่ดีที่สุดในโลกนะฮะข้าวซอยของที่นี่ฮะเชียงใหม่ด้วยนะฮะ Coffee de Train อยู่ติดกับรถไฟเลยจ้ะลงรถไฟมาตีสี่เที่ยวแรกเลยตีสี่ห้านาทีร้านเปิดตั้งแต่ตีสี่ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ ตรงนี้เป็นถนนออกไปก็เป็นถนนเจริญเมืองเดินไปเรื่อยๆๆๆๆก็จะไปสะพานนวรัตน์วัดอุปคุตท่าพุงท่าแพง่ายดายมากทุกคนขอแซบก่อน อืม ผมชอบกินหอมแดงทุกคนดูสิอืม อืม ผักกาดดองก็คุณภาพมากทุกคนอร่อยเลิศค่ะ ดูเส้นสิ ต้องมีกรอบมี มีมีแบนค่ะมีเนี่ยค่ะ อืมน้ำซุปก็อร่อยทุกคนจ๋า เข้มข้นค่ะ อืม อืมอร่อยมาก อืมเดี๋ยวพาให้ดูบรรยากาศในร้านนะครับ นี่ค่ะ นี่จะเป็นด้านในฮะ อืมทุกคนจ๋า อีก อี พี หนึ่งแล้วกันเนาะแบบบรรยากาศทองแบบนี้เนาะใครมาเชียงใหม่ต้องพลาดไม่ได้ค่ะลงรถไฟปั๊บเขาเปิดจนถึงหกโมงเย็นค่ะทุกคนจ๋าทุกวันไม่มีวันหยุดนะ อุ๊ยคุณทุกคนชาวโลกดูสิ อันนี้เป็น signature เป็นกะเพรา นะฮะข้าวผัดโบราณทุกคนจ๋า ข้าวผัดโบราณที่นี่เขาลือเรื่องเรื่องชื่อลือนามทุกคน อืม น้ำพริกน้ำปลายังหอมอะทุกคนจ๋า อืมมีความเป็นมะนาวละมุนทุกคน อืม อืมอร่อยมาก อร่อยมากเนี่ยค่ะ อืมทุกคนช่วงนี้จะสงกรานต์แต่ว่าเชียงใหม่มาได้ทั้งปีนะ สงกรานต์ช่วงเนี้ยอ่าวันนี้วันที่สิบใช่ไหมอืมเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่ Indian Bites Hostel นะเป็น อีกสไตล์หนึ่งค่ะทุกคนจ๋าเป็นอีกสไตล์บรรยากาศหนึ่งนะฮะก็ใครมาเชียงใหม่ช่วงนี้ก็สงกรานต์ไปเลยยาวๆไปเลยทุกคนจ๋าแล้วก็ทั้งปีทุกฤดูกาลค่ะเชียงใหม่เที่ยวไม่ซ้ำกันอยู่แล้วเนาะในแต่ละฤดูแต่ละบรรยากาศเนี่ย ก็จะน่าสนใจสวยงามไม่ซ้ำกันเลยน้ำตกน้ำตกในหน้าแล้งหน้าร้อนหน้าฝนหรือจะขึ้นดงขึ้นดอยดอกมงดอกไม้เขาก็จะงามตามฤดูกาลของเขาอะค่ะทุกคนจ๋าบุปผชาติล้วนงามตาอยู่แล้วก็มาที่นี่เลยนั่งรถไฟง่ายมากเลยมาสุดสายที่เชียงใหม่ทุกคนจ๋า อ๋อ เช็คกระบวนได้เลยทุกคน อืม อืมทุกคน ร้านเขาอร่อยเวอร์มาก ทำเลทองมากทุกคนจ๋าคือแบบ ยิ่งถ่ายยิ่งแซ่บยิ่งกินยิ่งเพลินทุกคนเพราะคนเข้าร้านไม่อึดเลยทุกคนจ๋าทำเลทองบอกแล้วไง อยู่กับรถไฟนี่แหละนะฮะรถไฟเชียงใหม่เลยทุกคนจ๋า โอ้ยอร่อยคุณภาพมากเลยทุกคนจ๋ารสชาติกลมกล่อมมากบีบมะนงมะนาวพริกน้ำปลาก็ยังอร่อยเลยอ่ะทุกคน อื ม ทำไมเราโชคดีอย่างนี้เจอแต่ร้านอร่อยอร่อย ช่องของเรานะใครจะไปเที่ยวที่ไหนจังหวัดไหนอย่าลืมเข้ามาดูได้เลยทุกคน จะไปจังหวัดไหนชุมพรหาดใหญ่ตรังไปพักที่ไหนกินที่ไหนเชียงใหม่ต้องมานี่ค่ะ Cafe de Train Coffee de Train ต้องเรียกให้ถูกนะฮะ Coffee de Train เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูด้วยนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าเอาแต่กินเอาแต่ถ่าย อืม แซ่บคุณภาพมากอ่ะ มะนาวให้ตั้งสองซีกเลยเหรอ อือหือ ทุกคน ข้าวซอยก็อร่อย ข้าวซอยเขาแบบ เครื่องเทศนะ เป็นแบบแนวลักซาเครื่องเทศขนมเออเหมือนก๋วยเตี๋ยวห่อใช่ไหมเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวห่อ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากพวกพม่าจีนสมัยก่อนแต่ว่าเมืองไทยมาทำให้แซ่บขึ้นไง มาทำให้แซ่บขึ้น อืม อร่อยมาก ทุกคนมีพิซซ่าด้วยนะเธอ แซนด์วิชก็มีนะฮะโจ๊กเจอข้าวต้มไก่กุ้งมีหมดขนมปังไข่ดาวนี่แนว American breakfast ก็มีนะจ๊ะเฟรนช์ฟงเฟรนช์ฟรายฮะทุกคนเนี่ยไม่แปลกใจที่มีชาวต่างชาติมาที่นี่ เขาจะไม่ไปไหนอ่ะเพราะครบครัน ครบครันจ้ะทุกคนจ้านี่ฮะ กาแฟกาแฟทั้งชากาแฟโกโก้มีหมดนะฮะแม้แต่น้ำผลไม้บลูเบอรี่นะครับทุกคนสับปะรดสับปะรดโซดาเห็นไหม ฮาวายโซดานะฮะ บรรยากาศกันเองมากทุกคน นี่นะฮะทุกคนช่วงสงกรานต์แต่ย้ำอีกทีหนึ่งมาที่นี่ได้ทุกฤดูกาลนะ Coffee de Train รอต้อนรับเราอยู่นะ นะฮะบอกต่อสิ่งดีๆทำเลทองหาหาสิ่งที่ดีๆใส่ชีวิตไหว้พระขึ้นดงขึ้นดอยน้ำตกฮะโดยเฉพาะอยากให้ทุกคนเที่ยวในเมืองในตัวเมืองเชียงใหม่มีพระดังๆพระหลากหลายมากพระนามมงคล วัดสินะไม่ใช่พระวัดนามมงคลทุกคนอย่าไหว้พระ นะฮะวัดเจดีย์หลวง นะฮะวัดพระสิงห์วัดพระธาตุดอยสุเทพนี่ต้องขึ้นไปหน่อยนะฮะทุกคน นี่ทุกคนเราเลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้านี้ออกจากรถไฟก็จะเป็นถนนเจริญเมืองมุ่งหน้าแม่น้ำปิงสะพานนวรัตน์นี่ดอกนี้สวยมาก นี่เราออกมาจะเป็นถนนรถไฟเห็นไหมตรงนี้จะเป็นสามแยกทุกคนรู้ไหมนี่คือสวนรถไฟที่กำลังจะทำให้เป็นแบบสวยเลิศเนี่ยฮะข้างในเราเดินไปข้างในหน่อยไหม พาไปดูสักหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดไม่เข้าไปเราเดินตรงไปเป็นถนนเจริญเมืองทุกคนย้ำอีกทีหนึ่งมุ่งหน้าไปวัดอุปคุตนะฮะสะพานนวรัตน์ตรงนั้นอ๋อก็จะมีคิวรถใช่ไหมขัวเหล็กฮะขัวเหล็กจำคำว่าสะพานขัวเหล็กก็จะมีรถไปลำพูนได้นั่งรถไปสามสิบห้าบาทถึงลำพูนสามสิบห้ากิโลทุกคนจะจะผ่านต้นยางนา บรรยากาศแห่งความรักที่ในหลวงรห้าทรงปลูกเอาไว้ เป็นยางนาที่แบบสวยมากทั้งแถบ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดไปถึงลำพูน เข้าเขตลำพูนเนี่ยต้นยางนาก็จะหมดไปนะฮะ ตรงนั้นก็เป็นรถถนนเชียงใหม่ลำพูนทุกคนอย่างนี้ฮะรถไฟที่เราเดินออกมาจาก Coffee de Train นะฮะนี่ฮะศูนย์รถไฟที่เขาใช้เป็นที่จัดเทศกาลแฟร์งานผีแม่นาค เป็นงานที่แบบกลางคืนน่ากลัวนะฮะเขาจะใช้พื้นที่ตรงนี้แต่เขากำลังจะปรับภูมิทัศน์ครับทุกคน ตอนเย็นๆคนก็จะมาวิ่งกันนะครับ นี่ดอกอะไร อันนี้ดอกราชพฤกษ์ใช่ไหมเหลืองๆนะครับ นี่จะเป็นรถไฟที่ใหญ่มากนะฮะ ตรงนี้รถไฟไทยของสาขาเชียงใหม่ใกล้กับเอ่อไปรษณีย์ไทยฮะไม่ใช่รถใกล้กับรถไฟเชียงใหม่เลยทุกคน อุ๊ยเมมเต็มมันตัดไปแล้ว ทุกคนกำลังพูดถึงสาวเครือฟ้าตำนานรักแห่งล้านนานะทุกคนเนาะมาดามบัตเตอร์ฟลายสไตล์แบบความรักที่ต้องพลัดพรากมาเมียอย่างเงี้ยฮะตำนานของล้านนาสาวเครือฟ้า น้อยใจยาสันกำแพงเป็นความรักของ